ห้วยกว้างมากครับ น้ำคงลึกครับ แล้วก็ปลาเยอะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับวันนี้ ก็มาเจอกับช่องพรานผึ้งบ้านนอกเหมือนเดิมครับ วันนี้มาไกลอยู่ครับ ข้าม ตำบลหลายตำบลมาแล้วครับ ก็มาดู หลักๆก็หาเลาะดูมิ้มแล้วก็ดูลูกตาลครับว่าตรงไหนพอเอาบ้าง มาเจอ รังหนึ่งครับอยู่ในนี้ครับ ก็แวะดูที่กอประจำที่เขาเคยอยู่ครับ ข้างลำน้ำแบบนี้ก็ ส่วนมากมันจะมีครับ ไปดูกันครับ มีอยู่รังหนึ่งครับรังใหญ่ครับ ไปลุ้นก้อนน้ำครับว่าจะมีน้ำหรือเปล่าแถวนี้ครับ ไปกันครับผม นั่นครับรังมิ้มครับ ก็ขึ้นไม่ยากเท่าไหร่ครับ กอประจำครับเคยขึ้นรังใหญ่ครับ มองดูหัวน้ำอุ้มออกมาเป็นปีกเลยครับ ไปลุ้นกันครับว่าจะมีน้ำหรือเปล่า รังสวยรังใหญ่มากครับ หวังว่าคงมีน้ำเต็มรวงนะครับ นี่ครับขึ้นมาถึงแล้วครับสมควรแล้วครับ ก้อนน้ำก็ถือว่าปิ้งอยู่ครับ ใหญ่เต็มรวงเลยครับ สีออกเหลืองๆครับ น่าจะเป็นดอกประดู่ครับ ดูจากสีแล้วครับ ก้อนน้ำโอเคครับรังก็สวยอยู่ครับขอหมดนะครับขายยกรังครับ ขอตัดครับดุมากครับ ต่อยมือสองข้างไป10 กว่าตัวแล้วไปครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันข้างล่างอีกรอบหนึ่งครับ สวยมากครับนี่ครับ ครับได้มาแล้วครับก้อนน้ำสวยๆเป้งๆครับ หนักครับ ตัวอ่อนก็โอเคอยู่ครับ น้ำดอกประดู่ครับ โอ้ดุมากครับเอาลงมาก็ต่อย ตามมือตามแขนเต็มเลยครับ ไปกันครับผม ไปดูรังใหม่ครับ ครับ ก็กอถัดมาครับมาเจออีกรังหนึ่งครับ นะครับมีมครับดำๆนั่นแหละครับ ก็รังสวยอยู่ครับไปลุ้นก้อนน้ำกันครับ ขึ้นไม่ยากเท่าไหร่ครับเจอข้างบนครับ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยครับ หมามันเห่าใครไม่รู้ก็ฟังนู้น ไปครับไปลุ้นก้อนน้ำครับ นู่นอีกรังหนึ่งครับสองรังครับหนึ่งครับ รังเท่าฝ่ามือนี่แหละครับน้ำไม่มีครับรังนั้นผมไม่เอานะครับ เป่าดูแล้วครับ ส่วนรัง นี้ครับอยู่ใกล้ๆนี่ครับ ก้อนน้ำก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ พอได้กินครับ ตัวอ่อนก็สวยๆครับ ขอหมดแล้วครับ เพราะว่ามาไกลครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หาไม่ค่อยได้เลยครับ พอได้ค่าน้ำมันคืนครับเติมน้ำมันมา เต็มถังครับเมื่อเช้านี้ ไปครับตัดไปดูข้างล่างอีกหนครับ นี่ครับน้ำก็ ปิดตาข้างบนแล้วครับ แต่ในรวงก็พอมีน้ำอยู่ครับ ตัวอ่อนสวยครับ ได้2 รังแล้วครับ3 รังแล้วครับ แต่ว่า รังหนึ่งไม่ได้ถ่ายครับเล็กๆกินหมดแล้วครับ อยู่ยอดไผ่ครับต้นเดียวกันกับที่เราเอารังแรกครับ นี่ครับกอไผ่ผมเอาเมื่อกี้ครับติดลำน้ำเหมือนกันครับฝั่งตรงข้ามกัน กับรังนู้นครับผม บางทีกอเดียวก็มี3 รัง4 รังก็มีครับแถวนี้ ปีก่อนครับปีที่แล้วผมไม่ได้มาครับ เขาลอกคลองใหม่ แถบนี้ครับ กอไผ่ที่ผมเคยหามิ้มครับหายหมด แต่ฝั่งนี้ ยังไม่ลอกนะครับเราจะขี่ ตาม ลำคลองไปฝั่งนี้ครับไปครับไปลุ้นพร้อมๆกันครับ เจออีกหนึ่งรังครับผม นี่ครับรังมิ้มครับที่เหลืองๆนี่ครับนี่ครับ ลมควันแล้วครับเราก็จะขึ้นไปดูครับ รังยาวครับใหญ่ยาวอยู่ครับ แก่จัดแน่นอนครับไปลุ้นน้ำกันครับ เจอกันข้างบนครับผม ขึ้นมาอีกมุมหนึ่งแล้วครับ ก็ถือว่าโอเคครับ ก้อนน้ำนี้ ปิดตาสวยอยู่ครับ แม่หุ้มไว้ครับ ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ครับนี่ครับ ขาวโบ๊ะเลยครับก้อนน้ำ ก้อนใหญ่ยาวด้วยครับ รังยาวครับนี่ครับ ยาวลงไปถึงข้างล่างนะครับ รังใหญ่ยาวสวยครับ โอ้ ได้แบบนี้สุดยอดครับ ไปครับตัดไปชมกันข้างล่างอีกรอบครับ ว่ารู้สึกว่ามันจะดุครับ โดนควันมันก็ยัง พึ่งขนใส่อยู่ครับ เหมือนจะจ้องเล่นงานเรื่อยครับ มีแบบนี้ดุแน่นอนครับ ลีลาไม่ได้ครับ แบบนี้นี่ เพราะว่าโดนต่อยมาหลายตัวแล้วครับมันได้กิน เหล็กในครับ คอนใหญ่ครับ ไปครับไปชมผลงานข้างล่างอีกรอบครับ ขอตัดนะครับ นี่ครับตัดลงมาแล้วครับ ก้อนน้ำก็ปิดตาครับ ยาวมากครับเป็นศอกเลยครับ สวยงามครับรังนี้ นี่ครับ รังใหญ่มากครับใหญ่จริงๆครับ ใหญ่กว่าหน้าผมตั้งเยอะครับ ไปครับไปหารังใหม่ครับ ลุ้นไปพร้อมกันครับหนักครับก็เลยมาพาดกิ่งไม้ถ่ายให้ดูครับ บรรยากาศลมดีๆครับเย็นๆครับ ข้างแม่น้ำครับ ของสาขาย่อยของแม่น้ำชีครับแถวนี้ ก็เป็นเขตรอยต่อเหมือนเดิมครับของ โคราชครับ เพราะว่าแถวบ้านผมอยู่เขตรอยต่อโคราชขอนแก่นครับ ก็เป็นอำเภอแก้งสนามนางนครราชสีมาครับแล้วก็ บ้านผมก็อำเภอเมืองครับแล้วก็ ถ้าเขตรอยต่อของขอนแก่นก็เป็นอำเภอแวงน้อยแวงใหญ่ครับ ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็คงรู้จักดีครับ ไปกันครับสวยๆครับหลังที่3หลังที่4แล้วครับ แพ็คใส่กล่องครับผมเอากล่องโฟมมาครับ แล้วก็ถุงครับ ลูกน้องคงเหนื่อยครับนอนรอในรถ มากับมัน ตัวเดียวคนหนึ่งครับ หมาตัวหนึ่งคนคนหนึ่ง ก็ลงมาเป็น2คนครับ2ตัวครับ ไปครับผมหาไปเรื่อยๆครับตามนี้แล้วครับแล้วก็จะโค้งไปอีกหมู่บ้านหนึ่งไปฝั่งหนึ่ง ลุ้นกันครับว่า จะมีผลงานมากมาย หรือได้เท่าไหร่ครับวันนี้ครับ ก็แค่นี้ก็ถือว่าหมันครับ3ลังใหญ่ๆนี่ครับก็ ถือว่าได้ค่าน้ำมันคืนแล้วครับ หลังนี้ลังเดียวก็ ถ้าขายจริงๆก็200ครับ150 200ครับผมไม่ขายแพงครับ ก้อนน้ำสวยๆแบบนี้ครับ ผมให้ ลูกค้าได้กินครับลูกค้าซื้อได้เราก็ พออยู่ได้ก็เอาแล้วครับ เพื่อจรรยาบรรณครับไม่ใช่ว่าจะขาย แพงมากมายอะไรนักหนาครับมันก็สำหรับผมก็ไม่ถือว่าหายากครับ ไปครับผม อยู่ข้างทางครับ ขี่รถมา มองเห็นเหมือนมิ้มเลยครับอยู่พุ่มนั้น โล่งๆครับแต่ว่า มีอะไรดำๆห้อยอยู่ครับถ้าไม่มิ้มก็ลังมดครับไปดูกันครับ ว่าจะมิ้มเหมือนผมว่าหรือเปล่า ลังมิ้มจริงๆครับนี่ครับ ดำๆเนี่ย ขึ้นไปดูกันข้างบนครับ มองมาไกลเห็นดำๆก็เลยเดินมาดูครับ <laughs> อยู่จนแก่ครับ ก้อนน้ำก็ไม่มีครับแห้งเหี่ยว แล้วก็มันก็ ออก เป็นตัวผู้แล้วครับ แล้วก็จะสร้างนางพญาต่อไปครับปล่อยครับ ไม่เอาครับปล่อยเขาขยายพันธุ์ครับ ลมวิดๆเลยครับ ไม่สูงเท่าไหร่ครับแต่ก็เสียวอยู่ ไปครับลงต้นครับ นี่ครับหลัง ก็เจออีกรังหนึ่งครับข้างทางเหมือนกันครับพุ่มข่อยครับ รังก็แก่แล้วครับถอดไป2เที่ยวครับแต่ก็น้ำมีนะครับข้างบน ก็เลยจะขอครับ เอาไว้แถมลูกค้าก็ยังดีครับ ไปครับได้นิดได้หน่อยก็ สะสมไปครับอย่าว่าผมนะครับ เพราะว่า มันคือการหาอยู่หากินครับ ไปครับผมตัดมิ้มกันครับได้ลงไปหารังใหม่ครับ มาแล้วครับนี่ครับ ก็น้ำข้างบนปิดตาครับในรัง ในรวงก็พอมีน้ำอยู่ครับ รังก็ พอได้กินครับไม่สวยเท่าไหร่ แต่ก็น้ำมีครับ พอได้ตื่นเงินครับภาษาบ้านผม ถ้าภาษากลางก็พอได้เพิ่มครับ ไปกันครับผม อีกหนึ่งรังครับบนต้นไม้ครับ ไม่มีใบครับใบร่วงหมด ขอแล้วกันนะครับ เอาตัวอ่อนไปยำครับ น้ำก็มีนิดนึงครับแล้วก็ เดี๋ยวโทษทีครับ เดี๋ยวต้นนู้นครับรังหนึ่งครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตัดรังนี้กันครับ อยู่ปลายกิ่งครับขออนุญาตตัดกันครับ หามิ้มนานแล้วครับแถบนี้มัน ก็ไม่มีน้ำครับเห็น2-3รังเขี่ยดูก็ น้ำไม่เยอะครับ คงจะเป็นอิทธิพลจากฝนตก 4-5 วันติดต่อกันครับ ก็เลยแวะมาดูลูกตาลครับต้นที่ขึ้นประจำทุกปีครับ1 2 3 4 5 5ต้นนี้ ต้นตัวเมียหมดครับมีตัวผู้ต้นเดียวต้นนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็ต้นผู้ต้นผู้ครับ เราจะไปขึ้นต้นนู้นครับต้นสุดท้าย ต้นนั้นแหละครับ แสงแดดมันเยอะครับมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นต้นนู้นครับ นั่งพักเหนื่อยให้ แดด อ่อนๆสักหน่อยครับเดี๋ยวค่อยขึ้นครับ คอยชมผลงานครับว่าจะได้เยอะไหมครับ พอดีผ่านมาก็แวะเอาตาลไปด้วยครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวครับ ครับก็ ลงจากต้นตาลแล้วครับ รีบขึ้นรีบลงครับไม่ได้ถ่ายตอนเก็บตาลให้ดูครับก็ได้ประมาณหนึ่งครับ ตีไปประมาณ40 ลูกครับ40 กว่าลูก ประมาณนี้แหละครับ ไปผ่าก็คงจะได้สัก200-300 ตังค์ครับ เอาไปสะสมไว้กับ ที่ ได้มาเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ก็ได้มานิดหนึ่ง ลูกค้าก็สั่ง500 เงินครับ เขาจะเอาไปทำรอยแก้วครับอันนี้ลูกใหญ่ครับลูกใหญ่มากครับ ลูกใหญ่ร่อนใหญ่นะครับอันนี้ร่อนเดียวนะครับใหญ่ๆส่วนมิ้มเราก็ เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ มิ้มที่ผมได้วันนี้ครับนี่ครับ 1 2 3รังเล็กครับ4ครับ ร้อนครับ 5 6 7 8แล้วก็รังใหญ่รังหนึ่งครับ9ครับ รังนี้ก็ก้อนน้ำใหญ่ๆนี่ครับ8 9รังครับมีน้ำบ้างไม่มีน้ำบ้างครับส่วน2รังนี้ไม่ค่อยมีน้ำครับรังนี้ก็ไม่ค่อยมี ก็ เอาไปแถมให้ลูกค้ากินกับรังที่มีน้ำก็แล้วกันครับลูกค้าซื้อรวมๆกันไปครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ครับ ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนที่หวังไว้ครับ เพราะว่า ตอนที่ผมมาแต่ก่อนมันเยอะกว่านี้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับไม่เป็นไรครับ เอาไว้งวดหน้าค่อย มาหาใหม่ครับ นี่ครับลูกที่มี3รอนครับใหญ่มากครับ ตาลครับ ไปครับกลับบ้านกันครับผม ก็ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปในการ อัพคลิป ถัดไปนะครับเดี๋ยว มีอะไรให้ดูยังไงก็คอยติดตามคลิปหน้าครับ อันนี้ผึ้งตัวที่ มิ้มตัวที่มันยัง ต่อยได้ครับมันเข้าไปอยู่ในถุง ก็ฝากผลงานช่องเล็กๆด้วยนะครับ ทำคลิปไม่ดีผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับก็ หัดทำคลิปครับทำไปเรื่อยๆครับ มีคนดูบ้างไม่มีคนดูบ้างก็ไม่เคยท้อครับ มันเป็นปกติของ การทำช่อง YouTube ครับ ไปครับกลับบ้านกันครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ได้ทั้งตาลทั้งมิ้มครับวันนี้ ลูกน้องก็คงเหนื่อยครับนอนแอ้งแมงอยู่นะครับ เดี๋ยวเรียกลูกน้องขึ้นรถก็กลับบ้านแล้วครับ จากนี้ไปบ้านก็ไปเส้นนี้ครับ ไกลอยู่ครับ ประมาณสัก30 กิโลครับ ไปกลับ100 กิโลครับวันนี้มาจากฝั่งนู้นครับนู้นไกลๆครับมาครึ่งทางครับถึงตรงนี้ครึ่งทางแล้ว ก็ขี่ตามกูกองไปมันก็จะมีถนนลาดยางตัดตรงนู้นครับ ก็ไปตามถนนลาดยางครับไปครับกลับบ้านกันครับ กลับบ้านไป เอาหมีไปส่งลูกค้าครับ แล้วก็จะได้ผ่าตันแช่ช่องฟิตไว้ให้เขา ไปครับ